สวัสดีค่ะ พี่หนึ่งเองนะคะ พี่หนึ่งรับจดทะเบียนสมรสไทยพม่าและพม่าต่างชาติเนาะแล้วก็คนจีน รวมถึงพี่หนึ่งรับดำเนินการทำใบรับรองโสดทุกสัญชาตินะคะ คลิปนี้พี่หนึ่งก็มาฝากถึงเนาะน้องๆที่ใช้บัตร10 ปี บัตรหัวศูนย์ บัตรพื้นที่สูงเนาะ พี่หนึ่งก็จะมาแจ้งน้องๆว่าพี่หนึ่งรับจดทะเบียนสมรสนะ คน ที่ใช้บัตรหัวศูนย์บัตร10 ปี บัตรพื้นที่สูงพรุ่งนี้แล้วนะคะ พี่หนึ่งรับดำเนินการรับจดทะเบียนสมรสอยู่นะคะ ใช้เวลา ค่อนข้าง ไวเนาะเพราะว่าพี่หนึ่งมีทีมงานที่เป็นมืออาชีพเนาะแล้วก็แวะมาตอบคำถามน้องๆด้วยโดยเฉพาะพี่คนนี้เขาเนาะเขาก็ติดตามพี่หนึ่งมานานแล้วเนาะแล้วก็เป็นแฟนคลับพี่หนึ่งเลยทีเดียวนะ แล้วก็มาคอมเมนต์พี่หนึ่งนะ ถ้ามาจดที่เชียงใหม่ได้ไหมคะ ได้ค่ะ เพราะว่าทีมงานพี่หนึ่งอยู่เชียงใหม่นั่นเองเนาะเพราะว่าคนเชียงใหม่ส่วนมากเขาจะมีบัตรหัวศูนย์บัตร10 ปี แล้วก็บัตรพื้นที่สูงเยอะมากเนาะคนเชียงใหม่สาวเชียงใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นต้องการจดที่เขตไหนใกล้ที่สุดพี่หนึ่งจะพาดำเนินการนะคะ พาทำเนาะ ไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับพี่หนึ่งก็คือมีทีมงานพาทำเนาะส่วนตัวน้องเองก็ไม่ยุ่งยากเพราะเนื่องจากเอกสารไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเนาะไม่เหมือนพาสปอร์ตเนาะ ก็ใช้แค่บัตรที่เราใช้นั่นแหละแล้วก็ ชายไทยก็บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้านแค่นั้นเองเนาะก็เดินเรื่องเนาะคือการเดินเรื่องมันต้องใช้พยานไหมก็ต้องใช้เนาะเพราะว่าพี่หนึ่งจัดเตรียมไว้ให้แล้วเนาะก็มีเนาะจัดหาเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อย แล้วก็จดแบบ VIP แล้วก็จดแบบด่วนเนาะแล้วก็ได้ไวอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ว่าน้องๆคนไหนสนใจอยากจดทะเบียนสมรส อยากทำใบรับรองสดอะไรเงี้ยใช้พาสปอร์ตก็สามารถจดได้ ใช้บัตร10 ปี บัตรพื้นที่สูงหรือบัตรหัวศูนย์ก็จดได้นะ สามารถจดได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนาะพี่หนึ่งรับดำเนินการอยู่นะคะ แล้วก็พี่หนึ่งจะฝากถึงน้องๆอีกเรื่องนึงเนาะว่า น้องๆคนไหนที่จดทะเบียนสมรสกับพี่หนึ่งแล้วอย่าลืม ดำเนินการต่อเรื่องทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองนะคะ น้องไปเดินเรื่องต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่หนึ่งจะให้เราไวที่สุดเนาะก็หลังการจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วก็ถ้ายังไม่อยากเปลี่ยนวีซ่านอนโอก็ไปทำการยื่นเรื่องทำใบ ทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองได้เลยเนาะนั่นแหละพี่หนึ่งฝากถึงน้องๆคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะพี่หนึ่งไม่ค่อยมีเวลาแล้วขอบคุณนะคะสำหรับคำถามนะคะ